ทั้งเสียงอีกไหมแน่เนาะสบายดีไหม
สสบายดีมัน
เออ
สบายดี
รู้จักอยู่เนาะได้อยู่เนาะ
อยากได้ก็
อืม
คือ คือว่าเลย
ว่าเราเว้าบ่ได้นี่เป็นมาแต่เกิดบ่หรือว่าเป็นเกี่ยวกับหยังอันนี้
ถึงบิดเราก็ไข่ได้ ไข่คิดว่าสิบ่รอดแล้วได้อ้ายไปห้องหมอแขวงฮะจนแพทย์ก็ว่าพาเมื่อรถ
อืมบาดนี้พี่น้องเอ้ย เอาเห็นมัดก้าจังซี่ก็แน่นอนพี่น้องเนาะทางน้องปลาบาดนี้พี่น้องเพิ่นลงมา อ่าสิมาลกก้าเนาะเป็นนี่ใดเด้ดกได้อยู่บ่เนาะก้าก็ อ่ารู้สึกว่าก้าก็เฒ่าแน่เนาะ อ่าก้าก็เป็นบั้งเลยพี่น้องเอ้ย อ่ามีแต่หญ้า อืมเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย อยู่ให้อยู่หน้าเนาะยังบ่ทันได้กลับทางบ่แซงครับพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน พบเจอกันคือเก่าครับบ่เสียงเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนามื้อนี้พี่น้องเนาะเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ย เอาก็มีแต่ว่ากับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่เสียงก็สิถามอัปเดตเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงเนาะสำหรับทางน้อง อ่าน้องทองสาบ่พี่น้องเนาะที่ทางน้องเพิ่น อ่าเว้าบ่ได้เนี่ยพี่น้องเป็นใบ้บ่ซั่นพี่น้องเอ้ย อ่าด้วยสาเหตุเป็นนี่ก็น่าจะเกิดเกี่ยวกับฉีดยานี่แหละพี่น้องเนาะ หรือว่าเป็นมาแต่เกิดเพราะว่าคลิปที่แล้วนี่บ่เชียงถามแบบคร่าวๆพี่น้องยังบ่ได้ถามแบบ อ่าโดยตรงนะพี่น้องเนาะคลิปนี้จะมาถามเบิกนำกันทั้งแม่เรากับทั้งเอื้อยนำกันอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องที่มาที่ไปเพราะว่าเป็น น้องอีกคนหนึงเนาะตามที่บ่เชียงเบิ่งนี่ อ่าเราว่าบ่ได้แต่ว่าเป็นคนขยันอ่าพึ่งพาซอยพ่อแม่ทำมาหากินนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาซอย อ่าลำก้าลำไห้ลำนาทั้งเอื้อยบ่ซั่นพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวไปฮู้จักนำกันอีกเนาะสำหรับทางน้องเพิ่นผมพี่น้องเอ้ย ทางน้องทองสาว่าซั่นเนาะกำลังดำไห้ดำนาพูนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อเจ้าโลกกินนี่บ่นี่นะ
โอ้ยบ่
บ่
บ่แม่น
ป๋อเห็ดแล้วนี่โลก้าแป๊บเดียวเลยเป็น สาวสามสิบมัดเลยเนาะ
มันฮอดอันนั้นก็ส่ำนี้ก็บ่
เนาะเป็นนี่ได้หยาบอยู่บ่ก้า
บ่ค่อย
พออยู่บ่ แต่ว่ามัน อ่ามีหญ้าเนาะน้องเนาะ
เลย
เนาะเอาสบายดีพี่น้องเด้อบ่เสียงถ่ายคลิปเด้อี
สวัสด
โอ้ยเนาะ เอาเอาเป็นนี่ได้อัน อ่าบ้านเฮือนซาน สร้างยุดบ่
เลย
เออต่อเติมไปฮอดไสแล้วเนาะ
ก็กำลังก่อเรือนครัวแหละ มันเอ่อ
กำลังก่อต่อเติมเฮือนครัว
แม่น
ลายเติบแล้วบ่
เลย
อืม โดยโดย เอาเนาะอันนี้ก็ โลก้าเนาะ ทางประตูเจ้าได้ใส่เป็นได้ใส่แล้วเด้อบ่
แล้วแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
โดย
อ๋อ
มีแต่ผู้อื่นหรือว่าบ่ฮื้อก็ต่ออยู่เดิน
บ่
ดำเนิน
อ๋ออันแต่ว่าหน้าทงนี่คือหน้าของทางหน้าบ่าวเจ้าอันนี้เนาะ
แม่น
หน้าส่วนโตเพิ่นเลยได้นี่เนาะ
โดย
มื้อนี้เพิ่นพาครอบครัวเพิ่นมาเฮ็ดอยู่นี้เนาะ
โดย
อืมเจ้านี่บ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นเนาะ
บ่
อืม เนาะเนาะ บัดว่างก็เฮาก็มาซอยบัดบ่ว่างเฮาก็อ่าตามยายสายเฮาเนาะคันสิเว้าก็
อืม
บ่ยามว่างก็มาซอย เดี๋ยวมานั่นกันเพราะว่าครอบครัวเพิ่นอีกเทื่อนึง อืม ดูดู พุ่นละลำหน้าพุ่นละดำหน้าซักดุมเคยดำอยู่บ่เจ้าก็
เนื้อซุมข่อยก็ซักลุงคือกันอยู่ภูก็
ซักดุมคือกัน โอ้ยแม่นบ่คือน้ำหนองลายอยู่
เอ้ยบ่ได้มีแนวดูดเลยนะบ่าว
คือบ่ ฮะ
ไม่น่าดูดมัน
บ่มีแนวดูด
หาง
จักบ่มีบ่
บ่มี
เออ
เบิ่งก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซะพุ่นละ พวกเพิ่นแต่งตัวมื้อนี้นี่คืออันนั่นเนาะพี่น้องเอ้ย
คือสักพรเพิ่นน่ะ
สาวพรบ่ <laughs> เนาะ เอาเดี๋ยว อ่าพาพี่พาน้องดำหน้าซักดูมน้ำกันมื้อนี้พี่น้องจักเด็กจักน้อยเนาะทดสอบเบิ่งน้ำกัน อ่าผู้ใดทางน้องเพิ่นก็นั่งอยู่ในพุ่นพี่น้อย โอ้เนาะอ๋อ มาแล้วแล้วมาต่อกันพี่น้องจากคลิปที่แล้ว เอาลงมาอีกเลย
ลงมาจะใช้ทรง
ไม่ยอมแท้ๆนี่เนาะ
เปลี่ยนทรง
โอ้ โดยโดย
ดำหน้าไหมลูกดำหน้าไหม
ดำนาซักดูมเนาะผู้ ลองเบิ่งอยู่ฮะ ซักเป็นอยู่บ่
มาขอแน่
<laughs>
ช่างอันนี้คือบ่เห็นหุ่นหุ่นหุ่น
เด็ดเท่นะเอาอีกรอบหนึงได้เด้อสบายดีเด้อ อันนี้ว่าจะไปตัดมากินนี่บ่นี่นะ ปอ โอ้ได้กล้ามได้นี่นี่มันห้อง กล้ามปิ่นมันมัดเลยได้นี่
ช่างห่างบ่เป็นเด้อ
เอาที่เลยบ่
แม่นหัวหน้าทองนั้นดำถี่ดิ
อืม เอามานี่เนาะซักเดี๋ยวกระทางนี้น้ำลำน้ำเนาะ โอ้มาเบิ่งทางนี้พี่น้องเอ้ย ปู อืม ใครอยู่อากาศมันเย็นเนี่ยเนาะ อ่าอากาศบ่ร้อนบ่เอา อืมโดยโดยใช้อันทางน้องนี่เลยใช่ น้องท้องสาบ่ ท้องท้องสีเนาะโอ้ยเอิ้นชื่อเพิ่นผิดกินนี่พี่น้อง
นั่งท้องชี้เอ้ยนั่ง
ท้องสีเนาะ เออ โดยโดย อ้าวเนาะอ่ะเดี๋ยวจัง ถามเพิ่นจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งทางน้องปลาก่อน ดำน้ำบ่
ดำน้ำก็ได้อยู่
กล้ามาดำน้ำบ่ ฮะ
เลย
<laughs>
บ่เป็นสักห่าง
อืมป้อมยังนี่เบิ่งแน่นี่
บ่ได้สักที เลย
หีแท้นี่
ข่อยบ่เป็นสักห่างข่อยข่อยดำนา
ได้เข่าร้ายไปสินะ อืม เดี๋ยว เอาฉันมีแต่อันกระจ้องทางบ่เสียงเอาไว้นะฮะเด้อก็นั่นเจ้าถือขึ้นนี่เด้อมันถือบ่เสียงลืม
โดยโดย โอเค
อืม
บ่ได้รับบ่ได้รับการเพิ่นดอกมื้อนี้
อืมเอาซะเนาะเดี๋ยวอันทางบ่เสียงเข้าไปหาทางน้องเพิ่นอีกคนเด้อ
เลย
ไปถามทางน้องเพิ่นก่อน
เลย
เดี๋ยวคันว่าอันทางเจ้าพาวขึ้นทางว่าทางบ่บุญเพิ่นรอถ่ายคลิปอยู่บ่จักบ่
ถ่ายแล้วแล้ว
เอานั่นก็ขึ้นไปหาเพิ่นก่อนก็ได้เนาะยังไม่มีพี่น้องเพิ่นมาหลายคน เอาเนาะพอดีได้ออกกำลังกาย อ่ารถพุ่งเนาะ อืม เนาะเอา เดี๋ยวขออนุญาตถามที่มาที่ไปในเด้อเนาะทางน้องเพิ่น อ่าฮู้จักนำกันอีกรอบหนึงก็ได้เนาะเพราะว่ากินนี่เว้าแบบยังคร่าวๆยังแบบสับสนอยู่นะ อ่า เพื่อมีผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นใจทางน้องเพิ่น เนาะ มีแต่ว่าไปไปนั่งอยู่ห่มคุ้นกันก็ได้ อืม โดยป้าโธ่คือบ่หาแนวมัดเนี่ยผมบ่มีหนังยางบ่
โอ้ยมันควักลูกมันหาดเลี้ยวยางกะ
หนังยางขาด
เออ
อ้าว
ลืมแต่เฮิดคุณเขานำรถ รถพอรถพระเช่ไปคือย่าแมลง
ยางกระติ้วบ่มีบ่ ยางกระติ้วมัดผมจักหน่อยเนาะ โอ
โอ้ยแม่ไป้ล้างมือก่อนแม่กิ๊บแม่เฮอก่อนลูก
โดดูผู้เนาะ
แม่ไปล้างมือก่อนแม่เฮอก่อน
เบิดแล้ว <laughs> โอ้ อันนี้อันน้อง กระเบื้อยเลยอันนี้เนาะ น้องคิงคิงแท้ๆเลยเนาะ อืม เออจังบ่อันนั้นแน่เนาะ <laughs> โดยเอาให้เพิ่นเงินเงยหน้าขึ้นมาเนี่ยเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปแจ้งอันติดติดไมค์อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวนะหนึ่ง อ่ะเนาะ วันนี้มาฮู้จักนำกันอีกรอบหนึง
สบายดีป่ะเนี่ยล่ะ
เอาสิได้มานี่ก็บ่แม่นง่ายๆเด้เนาะสบายดีีเนาะ
สบายดีอันนี้ สบายด
เออขอพังเสียงอีกไหมแน่เนาะสบายดีไหม
สสบายดีมัน
เออ
สบายดี
รู้จักอยู่เนาะได้อยู่เนาะ
ได้ก็
อืม
คือ คือว่าเลย
โดยโดย ชื่อทอง
ท้องสีท้องสี
ทองสีเนาะ
ท้องสี
ทองสี โดยอายุสิบหกปีเนาะ
โดย
อืม โดยโดย อ้าวเนาะอันนี้เพิ่นตั้งเพิ่นมาซอยเจ้าบ่อันนี้น่ะ
โดย
โยเฮินผู้เดียว
อื
เฮินเดียวกันลูก
ม
เพิ่มมาซอยนี่แหละ
โดย
ก็คือเห็นนั่นแหละข้อยก็ ข้อยก็ เฮ็ดแล้วก็ซอมีแต่
อื
ลุงกับน้องเขย
ม
อาศัยอันนี้นี่
โดยโดย อันว่าเราเว้าบ่ได้นี่เป็นมาแต่เกิดบ่หรือว่าเป็นเกี่ยวกับหยังอันนี้
ถึงบิดเราก็ไข้เด้ ไข้คิดว่าสิบ่รอดแล้วได้อ้ายไปโรงหมอแขวงค่ะจนแพทย์ก็ว่าพาเมื่อรถไฟสิคิดว่ามันสิยัง
แต่แต่เฮิงน่ะบ่เป็นแต่จักปี
เป็นโซ่ได้ออกมาสองสามเดือนได้เนาะแม่
โอ้หกเดือน
หกเดือนบ่
หกเดือนแล้วใช่
อายุหั่นบ่
เออ
ได้หกเดือน
อ๋อเป็นตั้งแต่ประมาณห้าหกเดือนเนาะ
แม่
เยอะ
ไปฉีดยาซั่นบ่เจ้าว่ากินนี่
ไปซักยา
โอ้ยซักยาละ
ซักยาเนาะ
ซักยา
ยาละ
แต่ก่อนหน้าก็คือว่าได้ยังน้อยยังบ่ฮู้ว่าสิเว้าจั่งใดเนาะ
อืม
แต่ว่าร่างกายเรานี่ก็แข็งแรง
แข็งแรง
ปกติเนาะ
บ่เว้าเรื่องกันแห้งไอ้นี่การมืดมือ
แข็งแรง
แข็งแรงนี่บ่เว้าเฮ็ดเวียกงานนี่ส่ำฮอดผู้ชายเนาะ
แม่น
ไอ้นี่ก็ไหว
เก่งกว่าผู้ชายอีกบ่
ก็แป้งแป้งโตก็มักท่าปานนั้นหัน
อืม ไม่นอนเห็นเวเหตุการณ์
ตื่นมื้อ
อื
นะ
เช้าอย่าท่าแป้งอยู่ก่อนลูก
ม
ลูกนึ่งข้าวดังน้ำตักน้ำตักในนึ่ง สินพวกสินพี่ หาอยู่หากินได้ย้อนได้
อืมหาอยู่หากินเนาะ
แม่น ไปตามนั่นแหละหูจักทางมาทางไป
โดย
ยามเฮ็ดปวงออกนี่ก็บ่อยู่เลย ไป ไปน้ำหมู่แล้วคือว่าแหละเฮาเอิ้นเพิ่นบ่ได้ยินหั้นนะ
โดย
มันไปก่อนละเฮาเอิ้นแล้วนำหลังบ่ได้ยินมีแต่มันมาเองมัน ไปกะ
ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่บ่นี่เจ้าทางมีอยู่บ่
มีแต่แบ่
เลี้ยงแบ้บ่
แม่น
โอ้
ไปให้ไปหน้า
นี่ไม่ได้ควายลูกเอ้
โดยโดย
ยบ่มีรถซื้อพก
หมูควายมันมีมีแต่แบ่แบ่สี่ห้าโตวนี่แหละ
แล้วอันครอบครัวเราตอนนี้น่ะอยู่นำกันจักคนตอนล่าสุดตอนนี้
แม่หกโตนี่
ตอนนี้เห็นบ่
เนาะ
เจ็ดคนลูก
เจ็ดคนรวมหมดค่ะ
ตอนอยู่เรือนในตอนนี้ได้
รวม แม่น ตอนนี้หั้นมีแต่พ่อค่อยเลย
บ่แม่นอันเฉพาะบ่ได้รวมกับเจ้านะ
เม็ดโลมนี่นะเจ็ดคน
รวมหมดนะนะ
เฉพาะอยู่ในครอบครัวของทางน้องเพิ่นตอนนี้ไหม
อีแม่แล้วก็อ้ายพ่อค่อยแล้วก็เพิ่น
สี่คนบ่
แม่น
เฮือนเดียวกันลูก
แล้วก็ค่อยมาอยู่พี่
อ๋อสี่กันเนาะแม่ตู้เนาะ
เฮือนเดียวกันมึงเลยง่ายอันเดียวกันลูก
อ๋ออันน้องคนสุดท้ายเด้อบ่นี่น่ะ
แม่น
โดยโดยโดย
คนสุดท้ายเลยแม่น
ลูกสาวหล่าเนาะ
โดย
เออ
สลา โอ้
อยู่บ้านหยังนะเฮาลืมนะบ้านเจ้า
บ้านเวียงไส้
บ้านเวียงไซ
แม่นจ้ะ
เมืองอาจจะพอดอันเดียวกันนั่นแหละ
อืม
บ้านเวียงไส้เมืองอัสสะพร
โดยโดย ขึ้นไปทางออกไปทางพุทธเนาะ ทาง
ไปทางเมืองไม่
ทาง ทางนกจาน
หาดสะพรพุทธเนาะ
โดย นกจาน มีแต่ขี้ตุ่มทั้งหมด
โอ้เนาะพี่น้อง มาได้สามมื้อเนาะ
แม่ได้ขี้ขึ้นนะ
สี่คืนเลย
สี่คืนบ่
แม่มาตะวันชุก
อืม เออ
โอ้
ยังเพิ่นบ่กินบ่น่ะ
พอ อิ่มแล้วได้ไหน
ฮะ
กินอิ่มเมื่อคืนนี้แหละ
เออ
ลูกจ๋า
โดยโดย
ก็เป็นอย่างนี้เนาะ
เมื่อยอยู่บ่เมื่อยอยู่บ่
เมื่อยบ่เมื่อยบ่ เมื่อย
ฮะ
เมื่อย
เมื่อยอยู่เนาะ
เย็บข้อนะ
เจ็บคอเลยค่ะ
อืมเจ็บคอ
คันว่าเจ็บคอก็ซี่ใส่คอ เจ็บหัว
บ่สำบายบ่เป็นหวัดบ่
แม่น
เป็นวัดก็เจ็บ
บ่เฮ็ดแล้วเพิ่นหายได้เลย
เป็นหวัดเป็นไอเนาะ อืม
อืมมาได้คิด
แล้วหลังจากไปฉีดยามาแล้วก็ เว้าบ่ได้เลยบ่ คือว่าหกเดือนยังท่านเว้าได้
โอ้ยลูกเดี๋ยวนี้นะ มันยังน้อยจ้ะ
เมื่อยังน้อยก็
กินน้ำไม่กินได้หกเดือนนะแม่น่ะพ่ายเชื่อโอ้ให้กิน เลยโชว์
อ๋อ
โชว์แล้วก็ไปซักยาแล้วก็เคอเคอแล้วก็
เป็นผีเสหลังนี่นะไอ้
ป้าก็ตั้งค่ายเอาเลยโชว์
บ่
ผี
ว่าเป็น
ตุ่มใหญ่นี่นะไปผ่าเอา
ตอนนี้บ่
แต่ก่อนนะ
แต่ก่อนนี่เป็นผีในดัง
ก่อนกับกับฉีดยา
อ๋อ
เป็นผีในหลังแล้วก็ไข้ โซ่อ่อนแอน ว่าสิเป็นคนเลย
แล้วบ่ได้เคยกินยากินหยังรักษามาได้บ่ตอนนี้กะ
บ่
บ่ได้กินหยังบ่ตอนนี้
โดย บ่ได้กินหยัง
มีแต่ปล่อยธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติ
แต่ว่าเราเว้านี่อยากอยากได้อยู่เด้เนาะแต่ว่าเรามีสมมุติคือมียามีหยังดีจะบ่เซาบ่จักเนาะได้
เบิ่งหั่น ไปเบิ่งบ้านเฮานะไปเบิ่งคอกเบิ่งขันเว้า อีพวกมีได้ของบุญนำก็เฮ็ด
อ่า
เฮ็ดไปหมดคนผู้แนวหั่นแหละ มัดไปซ่อมให้หมอเขาเบิ่งว่าลิ้นไก่สั่นเลย
ลิ้นไก่เป็นหยังนะ
สั่นๆลิ้นไก่มันสั่น
ลิ้นไก่สั่นเอาถ้าสั่นนี่เราเว้าบ่ชัดซั่นบ่
จักข้อยก็ได้ยินเขาเว้ามาหั่นน่ะลิ้นไก่สั่นล่ะมันว่าบ่ค่อยออกบ่รู้นะเด้อ
บ่แม่ตู้ อืม
มันลิ้นไก่ยาวๆลิ้นไก่เขาบัด สั่นๆหนึ่ง
บ่
นี่
สั่นก็สั่นได้เลย
ให้นาไปลูก
ตอนนี้ก็ยังสั่นคือเก่าบ่
ลา
ก็สั่นตั้งแต่
ทอดทิมบ่เราทำ
นั่นแหละเขาว่าลิ้นไก่มันสั่นล่ะเขาว่าว่ามีออกว่ามีเป็นเขาว่า
โอ้
แม่ลูกเป็นเป็นทำทำ
เฮาไปเฮาก็บ่จักเฮาเฮาไปไปปูเพิ่นเฮาก็บ่จัก
โต มันจะไม่โตนะ
โดย เอาเนาะยังไงได้อพี่น้องก็มีแต่ว่าอยู่ปกติในตอนนี้ก็เนาะบ่ได้มียามีหยังกิน
โดย
เพิ่นเคยไปเฮ็ดเวียกงานอยู่ไสแน่นี่
บ่ได้เคยไปไสเดะอยู่แต่ในบ้านนี่แม่บ่เคยไปไสคิดฮอดไปไสกะ
พี่น้องเนี่ยก็อยู่ในเวียงจันทน์ก็ลูกเอ้ยเรามากก็ยังเพชรแล้วก็ เออไปส่งแม่ก็เรียกไปเฮ็ด
อื
เขาสิให้ไปแหละ
ม
แต่บ่กล้าปล่อยมันคือเห็นนั่นแหละ
อ้าวคือแอวแท้เห็นหมอนั่นบัดนี้
มีแต่ทำงานอยู่บ้านนี่แล้วเอาไว้ทำงาน
เพิ่นหายเด้ เพิ่นหายเด้หั้นใด
โอ้ย
เจ็บบ่
เนาะบัดนี้อันจุนแล้วเพิ่นเลยจังพากันเมื่อบัดนี้เนาะ
เลย
โดย
แล้วก็ลูกเอ้ย
จนแล้วพู้นแหล้ว
เดี๋ยวอันเวลานอนนี่ก็นอนอยู่พุ่นบ่
นอนในเถียงหั้นแหละ
นอนเถียงหันอยู่นำกันหันแหละเนาะ
โดย
แม่เลยสี่ห้าหกลูกน้อยน่ะ
โอ
นอนนำกันหั้นแหละ
้
คืนนี้เก้าโมงไม่กินข้าวอืม
โดยโดย
มันมือไปนี่นะ หกไม่รู้เก้าโมงไม่กินข้าว
เพิ่นจับ
อือฮึ
อื้อ
เหงาแท้เฮ้ยหมอนี่เนาะ
เพิ่นจับ
อืมจะให้เบิ่ง
เพิ่นแอวเด้เนาะ
เอวจะได้ไหมเจ้านี่แหละ
อืมเอาซะเอาไม้มาให้ฮ้อนก็ได้เอาไม้มา
นี่เบิ่งอีแม่ให้เพิ่นเบิ่ง
อืมเอา
นี่คือเพิ่นแหละนั่น
บ่หายแล้วงี่เง่าแล้ว อ่า เอาซะเนาะมีแต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่แน่เนาะอันนี้ก็เดี๋ยวทางหมู่เชียงก็สิเดินทางก่อนบัดนี้เนาะ โดยเอาคันว่านั่นก็คันมา
โดย
นั่นก็มื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวมาเยี่ยมยามใหม่เนาะ
โดยโดย
อ่าโดยป้าผู้พี่น้องไอ้ผมเนาะเนาะหาแนวมัดในกว่าน่ะเนาะ <laughs> โดยโดย
ชี้ใช่ไปทางอะไร
<laughs> เอากลับก่อนบัดนี้เด้อไปก่อนบัดนี้
สบายดี
โดยโดยเจ้าเนาะ
ทางรอดปลอดภัยเอ้ยมื้อหน้ามื้อไหนมายามอีกเอ้ย
โดยโดย <laughs> เนาะ โดยเอาเนาะทางอัน น้องปลายัง นี่พี่น้องเอ้ย เอากระจอกแล้วก่อน อึ๊บอ่ะ เอาเนาะพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะก็ อ่าอยู่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย อ่าทั้งหมอเป่านำแล้วก็ทั้ง อ่าหมอแพทย์นำเนาะ อ่าหลายทาง อ่าแต่ว่าทั้งเป็นมาก็เกี่ยวกับเป่ากับหยังบางคนบางคนก็เป็นน้ำแพทย์ อ่าฉีดยาเนาะ แต่ว่าน้องเพิ่นก็ อ่าเวลาเราถามเพิ่นฮู้เบิดเลยพี่น้องเวลาเราเว้าเพิ่นฮู้จักเบิดเลย แต่ว่าเวลาเพิ่นตอบมานี่เพิ่นก็เว้าออกเสียงบ่ค่อยชัดปานใดนะพี่น้องเนาะ อ่า อ่าเด้อเนาะไปเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ อัปเดตเบิ่งนำกันทั้ง อ่าบ้านเฮือนซานของทางน้องปลาเนาะอ่าถ่ายคลิปพี่น้องเพิ่นได้ย่างขึ้นไปเทิงพุ่น นี่คือกระตูบนี่เนาะ เอาพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็น อ่าห่ม ใบเครือกระแลงเนาะ อ่าผู้เฒ่าผู้แก่นี่เพิ่นสิ สูบยาได้นี่พี่น้องเนาะสมัยก่อน อ่ะบัดนี้เนาะตัดกล้องมาทางนี้ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยยาวเคือบเนือบอยู่อันนี้เนาะ อ่าอยู่ติชั่วคราวช่างเนาะ ลงให้ลงนาหรือว่าขาดอุปกรณ์บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางนี้ก็งบทางบ้านน้องปลานี่ อ่าตามที่ทางทีมงานเขาแจ้งมาก็มีสีมีหยังมาครบแล้วพี่น้องเนาะ อ่าเป็นสีทาเนาะทางลุงเฮิม อ่ารับผิดชอบพี่น้องเนาะแล้วก็ ทางกอต่างๆทางนี้ก็ทางบ่าวประธานป้องเฮาพี่น้องเอ้ย ทางกอทาง โบกทางสาบทางห้องน้ำห้องใน ครบเสร็จปงจอมพร้อมใช้งานสิบล้านห้าแสนกีบหรือหกแสนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เนาะ ไปเนาะ เดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยนี่ เดี๋ยวสิเข้าไปหาทาง น้องแบบก่อนมาเสียงกับพี่น้องเนาะ ว่าสิข้ามไปบ้านทางแม่น้องเบิ้ลพี่น้องโอ้ถนนหนทางเนาะ อ่ากับมันค่ำมืดแน่เอาไว้มื้อหน้ามื้อในเนาะทางบ่เสียงก็สิเข้ามาใหม่พี่น้องเอ้ย อ่ากลับมากับรถหมู่ในจะเป็นกระถาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามันกระทางมันเปื้อนในจังน้อยมันแดดก่อนเนาะเพราะว่ามันมีอยู่จุดหนึ่งที่ข้ามไปนะมันยากพี่น้องยันรถคา ทางแม่บ้านน้องเบิ้ลเนาะ อ่าฮะ มีได้บัดนี้พี่น้องเฮา ไปได้บาทนี่กราบได้
ไปไป โดยไป
เดินทางได้บาทนี่
จ้องไพ่
ห่านน้องปลาคอยบดเอามาเด้อนี่เนาะ
ไปได้ไป เอาไอ้เตียงนี่แหละ แล้วไม่เอาหรอก
หอยไว้นี่ก็ได้ดอกเนาะ เดี๋ยวมาแล้ว
ไปไป มืดมาแล้วนี่ ตึมมาแล้วพี่น้องเลย น้องเลย ตกจมนั่น
ไปซะเนาะ
โดยโดยบ่เสียง
เดินทางเลยบาทนี้ มานำกันสามคนพี่น้องรถบ่เสียก็เอาเขาอู้
อุ้ยเลย
อ่าเขาเตอู้โอ้ โพดโพดโพ เป็นแนวหนึ่งก็แนวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ เขาไปเช็ค อ่าช่วงล่างแล้วก็เป็นน้ำมันเครื่องน้ำ อืมโดนเขาแดนสมือพี่น้องเอ้ยจังซี่แหละถ้าบ่เช็คบ่หยังนี่ยัง ถ้ามันเป็นมานี่ยังหนักกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นก็
ช่วงหน้าฝนนี่อันตราย
อ่าเขาก็ได้แก้ตอนนี้เนาะ เสียงรถข้าไปจักดอกนี่เนาะ บ่ำบ่ำอยู่นี่ อืม ไปเนาะตามนั้นแล้วพี่น้องเด้อเนาะบ่เสียงลาพี่ลาน้องไปก่อนคลิปนี้เนาะ ทั้งน้องปลาน้องปลากระจ้องเจ้าอยู่พี่เด้อ บ่เสียงถือไม้กินนี่เดิม อ่า นี่พี่น้องเอ้ย เอาอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขกายสบายใจเลยพี่น้องเด้อเนาะคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนาเนาะพี่น้องเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพบเจอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ